สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG อีกครั้งนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่น PUBG ธรรมดา เราเป็น พับจี ในโลกเวทมนต์นะ อ่า และนี่ก็คือแมปเอียนเกล ในตอนนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ต่างโลก เรียกได้ว่าเป็น พับจี ต่างโลกนะ บอกเลยว่า เป็นโลกแห่งเวทมนต์และก็ดาบ ซึ่งไม่มีปืนแน่นอน แล้วเราก็มาลงกันที่เมือง ก็คือเมืองยาร์ดเนี่ย แต่ เป็นคนละยาร์ด อ่า เป็นยาร์ด
建成十多讲，都分一下。
คนละจักรวาลกัน อะไร ฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้เรามาในฐานะเป็นนักดาบ นัก warrior นี่ดาบ ดาบที่เป็นใบเลื่อย เหมือนกับก็คือเลื่อยแหละ แล้วที่เห็นกล้ามนี่ไม่ใช่กล้ามจริงๆเป็น เป็น เป็นกล้ามจีนแดง ไอ้เก็บอะไรวะ เดี๋ยวนะ หมวดนี้เพิ่งเคยเล่น มันคืออะไรเนี่ย มันช่วยอะไรได้ ไม่รู้ ยายา พันแผล เก็บไปก่อน มาฮะ นักดาบเพี้ยใส่หมวกอย่างนี้เนี่ย หมวกมีกระป๋องน้ำสองใบเนี่ย เฮ้ย กูเลือกคลาสผิดปะเนี่ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกัน อ้าว วงมา ไป เข้าวงกันดีกว่า ไอหมอนี่เป็น เป็น archer นะ เป็นสายธนู เป็น archer ไป เราก็ต้องไปเข้าวง นั่นคืออะไรวะ เฮ้ย มอไซค์ มีมอไซค์ มีมอเตอร์ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ แต่เป็นมอเตอร์ไซค์ <laughs> เป็นไม้ยูนิคอร์น โอเค เรารับเบอร์สี่กันใกล้ๆ มาเพื่อน เบอร์สี่เหมือนจะเป็นนักธนูนะ เป็น archer ไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เสียงรถ มีเสียงรถใหญ่ เสียงรถสี่ หาของก่อนดีกว่า ใครมายิงกูวะ หุ้ย อะไรอะ ลูกไฟ คาถาไฟเหรอ อาจจะ โอ้โห อยู่ไกลเนี่ย เราแอบดูดีกว่า น่าจะเป็นพวก น่าจะเป็นพวกจอมเวทมหาปราชญ์กำลังยิงเวทใส่กันอยู่ เอ้า ฮะ เอาไอ้เหี้ย เอามาดิ อืม มาดิวะ วอริเออร์ ไอ้เหี้ยมันตีช้าจังวะนักดาบกู เอ่อ สาย warrior อาจจะไม่เหมาะกับเรา ตีโคตรช้าเลย ฉะนั้นรอบนี้เราจะมาเป็นสายนักเวทนะ เราเป็นจอมเวท เราเป็นมหาปราชญ์ อ่า เวทมนต์เขาใช้กันยังไงนะ เดี๋ยวต้องไปศึกษา ตอน เข้าแมปที่นี่มันเป็น เอ่อ เป็นโลกคู่ขนานของ พับจี ที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย ซึ่งถ้าเป็น โลกเก่าเราก็จะใช้ปืนยิงกันนั่นแหละ แต่มาในโลกนี้ ในวันนี้ผมเป็นนักเวท เอ่อ แต่ยังไม่รู้ว่า เวทมนต์ที่ใช้ของเราอ่ะ มันคือเวทมนต์ประเภทไหน เดี๋ยวเราต้องมาศึกษาก่อน อือฮึ แต่ถึงแม้เราจะอยู่ในโลกเวทมนต์ แต่ก็ยังมีร้าน เค เอฟ ซี ขาย <laughs> มี เค เอฟ ซี ในโลกเวทมนต์ <laughs> อ่า เดี๋ยวนะ ฮะ ถือปืน นักเวทถือปืน เดี๋ยวก่อน อาจจะเป็น อยากทดสอบจังเลย แต่เป็นว่าตอนนี้เจออะไรเก็บให้หมด เบอร์สองคืออะไรวะ เบอร์สองเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับระเบิดไฟ แล้วเบอร์สามอะ เบอร์สามยังกดไม่ได้ โอเค งั้นถือ ปืน flare คือ ถ้าเป็นนักเวทในเรื่องอื่นๆอ่ะ เขาก็จะใช้ไม้เท้า ใช้ไม้กระทา แต่เป็นนักเวทในโลก พับจี เนี่ย ใช้ใช้ใช้ ใช้ปืน flare ใคร ใครเป็นคนคิด concept แล้วไหนมันก็เปลี่ยนหมดแล้วมันก็ลงทุนแบบ เออ เปลี่ยนอาวุธสักหน่อยก็ได้ <laughs> ชิบหาย ใช้ปืน flare นักเวท ใช้ปืน flare ก็คือใช้แค่เบอร์หนึ่ง แล้วก็ใช้ปืน flare ยิง แต่กระสุนอาจจะเป็นกระสุนเวทมนต์ อ่า อาจจะเป็นกระสุนเวทมนต์ คือตัวเราอาจจะไม่มีหรอกเวทมนต์อ่ะ เหมือน มัดอ่ะ ใช่ไหม เหมือนมัดอ่ะ ที่ไม่มีเวทมนต์ แต่ว่าก็เข้าเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ได้ มัดเบิร์นเดส <laughs> ส่วนไอ้หมอนี่เป็น archer เป็นนักธนู เออของเราต้องเป็นคัตตอนเสือสีฟ้าเหรอ เฮ้ย เออว่ะ ของเราเป็นคัตตอนสีฟ้า เฮ้ย ของจริง แล้วเราทิ้งสีอื่น เราใช้สีฟ้า นี่สีฟ้าเราเก็บสีสีฟ้าสีอื่นให้เพื่อนเราไปเราเก็บสีฟ้าเดียวพอนี่เวลขึ้นแล้วหลังจากที่ตายในครั้งนั้นก็ได้กลับมาเป็นเป็นนักดาบ พอตายจากนักดาบ พระเจ้าก็ยัง เรียกให้เรากลับมาเกิดใหม่เป็นนักเวทอีกครั้งหนึ่งอ่า นี่แหละคือดินแดนแห่งต่างโลกแต่ ไม่ต่างกับโลกเดิมที่กูเคยอยู่เลย <laughs> พูดไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยมีมีคนยิงกัน ไหนอะ เฮ้ย เอาดิอ้าเอ้ย เชี่ย หงาย เฮ้ยแอบก่อน เอ้ยหลบได้ เอาดิวะนี่คาถาระเบิดรู้จักว่าระเบิดกัมปนาท เอาไปอุ้ยลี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  เอาไป เฮ้ยอ๋อมันย้อย ต้องกะยาใหม่ นี่ เออโดนโดนมันน่ะลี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  อือ โดนไอสัตว์โดนมันน่ะ ลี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 ใหม่ลีใหม่ มัน มันลียัง อ้าวยิงสูงหน่อยโดนไอสัตว์โดนลีลีลี ลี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  ตรงต้นไม้ ลุกสูงไป ลี โดะเลยเหมือนจะเลยเหมือนจะสูงไปนิดนึง เฮ้ยมีฮิวมันมีฮิวว่ะ ประมาณนี้ ไอ้เหี้ยต่ำไปต่ำไปลีใหม่ลีใหม่ เอา โดนเนี่ยถ้าขึ้นตัวหนังสือตัวเลขสีเหลืองคือโดน เราทำ damage ได้รีลูกครับรีลูก เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ถึงเอ้า เดี๋ยวตีกู ตีกู หมดเหลือกูเหลือกูคนเดียว เอ้าลูกหมดเวนเอ้ยคาถากู มีครูดาว เออ เฮ้ย ตายอ่าไม่โดนอะไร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  ไอ้เหี้ย ดีไม่ทัน หลังจากสองตาแรกเราเป็นนักดาบไม่ work เป็นนักเวทก็ไม่ work นักเวทเหี้ยอะไรใช้ปืน ใช้ปืนพลุ รอบนี้เราเป็นนักธนู นะเราเป็นนักธนูรอบนี้แล้วเราก็กดติดตามเบอร์หนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเบอร์หนึ่งเขาจะพาเราไปลงที่ไหนแล้วนักธนู วิชุดก็ไม่เหมือนเดิมนะ อืมคล้ายๆพวก คล้ายๆโรบินฮูดเลยว่ะนักธนู แต่ปืน ปืนธนูนะเป็นมันไม่ใช่ธนูอ่ะมันเป็นเอ่อเอลโบเอลเขาเรียกว่านะ crossbow เออ มันไม่ใช่ธนูที่ธนูไม้อ่ะมันเป็นมันเป็น crossbow เลยอ่ะ เอ่อ โอเคลงตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลงโกดังแล้วกัน เฮ้ยจะมีคนว่ะ เฮ้ยมีคนลงบนหลังคาจัดไหมล่ะ จัดไหมล่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ถึงว่ะไม่ถึง ข้างล่างก็ได้ โอเคข้างล่าง ว่าแต่ไอ้ crossbow มันต้องเก็บ เก็บสีอะไรวะไม่รู้นะ เก็บก่อนแล้วกันเก็บไม่ให้หมดทุกสีเราเป็น ลูกศิษย์ของ อะไรนะมันชื่อไว้นะฮอกไอเออ ในอเวนเจอร์คือฮอกอายแต่เราคือ ฮอกกี้ รอรอ อ๋อไอตัวที่อยู่ข้างบนหลังคาเป็นนักเวท แล้วเหมือนจะไม่ได้มีตัวเดียวด้วยเสียงตีนน่าจะประมาณประมาณสองตัว เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ reload <laughs> เยอะ โอ้โหโคตรแม่น <laughs> ยิงไม่โดน มาให้เพื่อนหน่อย แต่มันโดดไปแล้วแหละ ข้างบนนี้แหละไปเข้าบ้าน มาดิวะ เอ่อ นี่ไง เอ้า ยิงติดกับ ยิงติดประตู ไอ้เหี้ย เล็งหัวซะอย่างดียิงติดประตูอีเวน นี่นี่ เอ้าไม่โดน ไม่โดน โอ้ยหลบก่อน ดีลูก แต่ข้างบนยังไม่หมดเหรอยังมีอยู่ไหม ไม่มีนี่หว่า เฮ้ยไปช่วยเพื่อน โดนดิ โดนโดนเพื่อน <laughs> ไอ้ที่โดนโดนโดนโล่เอ้ย โดนไอ้สัตว์โดน เสร็จกู มีของไหม ไม่มีนะ เอาวะเอ้ยเอาว่ะนักธนู work ว่ะไอเรามันก็ยิงแม่นซะด้วยสิ <laughs> หยอด แล้วก็ซุ่ม ไอ้อะไร ไอ้ดับไอ้ดับ ไม่ใช่ เฮ้ยอุ้ยเชี่ยวหัวเชี่ยวหัวเฮียมันหลบได้ เฮ้ยมีคนปาระเบิดไฟ งั้นก็ต้องเอาระเบิดแฟลชขึ้นไปอุ้ยใครใครยิงใคร ใครไม่รู้จะเอาไปก่อน ตีกันเลยตีกันเลยตีกันเลยตีกันก่อนอ้า อ๋อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างหลัง โอ้ทั้งฮิวทั้งไฟ ไอฮิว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  เอ้ย เอาวงมาอีกเอ้ย